พี่กีกกอ่ะ
พี่โกะใครใครอ่ะปล่อยเขาไปก่อนเมื่อคืนพี่เตไม่เจอน้อยเหรอเมื่อคืน
พี่เตไปส่งพี่เอาแต่พี่เตเห็นคนขับมันไม่ค่อยไหวแล้วเออคนคาค่ำมากเต้ก็เลยไปวนรถเป็นเพื่อนพี่จันแล้วให้มารับเผิง
พี่เต คนเยอะครับคนเยอะ ใช่ครับ จริงๆเขาเจอกันครับแต่ว่าจังหวะนั้นไม่ได้ถ่ายไว้
ไม่ได้ครับ เราเจอกันแป๊บหนึ่ง
อืม
แล้ว แล้วไม่ใช่แบบเสียงเขาอย่างนั้นสิกูอยากเป็นตัวดีไม่เป็นตัวร้าย
ไม่ได้กดอะไรเลยเห็นให้มันชัดเฉยๆ น้อยไปไหนคะน้อยน่าจะนอนอยู่ครับ
น้องยังไม่ฟื้นครับ นี่คือให้ไลฟ์ดูความภูมิใจครั้งใหม่อุ้ยขอบคุณนะครับมีอาหารมีซุปผักโขมมาให้ดูที่
โอ้สู้ปะโขม
ออฟกินน้ำปลาพริกแล้วนี่เพราะเป็นน้ำปลาพริกของที่บ้านที่ ตั้งใจทำ
อ๋อทำเองครับ handmade ถ้าถ้าเป็นน้ำปลาพริก handmade กินเมนูไหนเด็ดปลาดุก เพราะมีสองอัน ปลาดุกกับแกงไก่ น้องน้อยฟื้นแล้ว
นอนน้อยฟื้นแล้วเหรอ
บ่ายแล้วทำไมยังไม่เช้าล่ะอะไรอะ
อยากจะเล่าทั้งความย้อนแย้งทั้งหมดเมื่อคืนให้ฟังเลย ความย้อนแย้งทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราสองคนอะ
ก็คือเกิดเรื่องเยอะมากครับ เยอะมากจริง
<laughs> จนผมต้องมาลงอะไรเงี้ยตอนเช้าเพราะไม่ไหวอะ ก่อนจะได้หลับประมาณกี่โมงตีสามครึ่ง
ๆตีสามครึ่งครับ
แล้วพี่จันก่อนที่จะลาจากเราพี่จันถามว่า เอ้ยออฟเต้ตื่นกี่กี่ตื่นเร็วไหมออฟบอกว่าอะไรรู้ไหม
ปกติตื่นเร็วไหม โอ้พี่จัน
พี่จันออฟแบบ
เป็นคนตื่นเร็วครับเต็มตื่นสายเต็มที่เลย
เอาเป็นคน เต็มที่สิบโมง
สิบโมง บ่ายไปดิ
ไล่แล้วก็ดูสภาพอ่ะพอเข้ามาในสภาพห้องนอนเนื่องจากพวกเราอ่ะไม่ จองฉุกละหุกมากเลยไม่ได้เลยไม่ได้มีที่พักก็เลยต้องมานอนที่บ้านป้าตุ๋มคือที่จริงอ่ะอยากจะนอนโรงแรมเพราะว่าบ้านป้าตุ๋มบางทีเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเพื่อนนอนไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย
ตอบเขาก่อนว่าใครกรี๊ด ใครกรี๊ด
นกแก้ว
นก นกกรี๊ด
แล้วก็พอไม่มีที่นอนก็เลยอ่ะนอนที่นี่ได้แล้วก็ห้องที่จะนอนก็คือห้อง
ห้องยา
ห้องย่า ห้องย่าซึ่งตอนแรกอ่ะพอเขาเปิดเข้าไปดูกันสองคนแล้วก็มองหน้ากัน
อืม
เตียงมัน
พม่านดังมากพม่านบางมากไอ้เหี้ยแปดโมงตื่นแน่
ผ้าม่านเป็นผ้าม่านใสๆที่แบบคือย่าเขาไม่แคร์ไงเขาตื่นเช้าไงแล้วเราคิดว่าเรานอนตีสามครึ่งโอ้โห ผ้าม่านอย่างนี้ ตื่นแน่แปดโมงตื่นแน่แสแยง
ๆแปดโมงยังไงก็ตื่นแสงแยงตาแสงแดง
แล้วจะนอนหลับได้ไงเตียงก็เล็กมากนอนกันสองคน ใช่
ไม่ได้เลยครับ
จริงๆครับ ได้ครับ นอนไม่ได้แน่ๆเอาไหนจะเอาหมอนข้างมากั้นอีกเสียพื้นที่ไปอีก
จริง
<laughs> ก็นอนได้คนละแบบ
ผมนอนน้อยอ่ะเอาจริงไม่ใช่แบบนอนแบบเวลาน้อยนะที่อะมีน้อย
ที่นอน
ที่อะมีน้อย
ยากคือคิดดูว่าเตียงที่สำหรับผู้หญิงตัวร้อยสามสิบคนหนึ่งอะไม่ได้
ย่ามร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบนิดๆอืม
ร้อยห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างนั้นอะ ไม่มีอะไรเอื้อสักอย่าง ที่จะนอนหลับได้ดีเลยแต่ปรากฏ
ตื่นเที่ยงครึ่งครับทุกคนเที่ยงครึ่ง
แต่เราคุยกันแล้วว่าน่าจะเป็นอานิสงส์ของย่ามา
ย่าย่ามากล่อม
ย่ามากล่อม
ย่ามากล่อมพวกเรา
ย่ามากล่อมพวกเราหลับฝันดีเป็น
ใช่ครับ
หลับสบายเวอร์ตื่นเที่ยง
เพราะว่าเรา คือไม่ผมไม่เคยแบบตื่นต่างที่ได้แบบขนาดนี้มาก่อน
ไม่แล้วตื่นเป็นการตื่นเที่ยงที่แบบพอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกแบบโอ้ยเที่ยงแล้วไม่ทำอะไรสักอย่างแต่ก็นั่งกันไปเรื่อยถึงบ่ายสอง
ยังไม่อยากตื่นเลย ไป ปังมาก
ฟัง
ปังจริงทุกคน
สมกับเป็นปีใหม่มากก็คือเนี่ยอะไรใหม่ๆตื่นเที่ยงครึ่งเสร็จมากินปลาดุกน้ำปลาพริกแล้วก็แกงไก่
โทษทีครับ กูงงมากกูงงสุดๆกูงงสุดๆตอนแรกกูเกรงใจป้าแล้วป้าบอกว่าเออเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
งงสุดๆ
กูว่าอ้างมึงว่าเดี๋ยวเออเต้น่าจะอยากออกไปกินข้างนอกไม่เป็นไรแต่ป้านั่งให้กินไม่กินไม่เป็นไร
อ
แล้วทำไง
ืม
นี่ปลาดุก ไม่กินไม่เป็นไรเดี๋ยวจะออกไปข้างไหนก็บอกแล้วกันนี่
อืม
กูก็เลยกินครับกินกินกิน
เอาจริงดีนะเพราะมันมีมันเป็นความรู้สึกที่เราเวลาอยู่ กรุงเทพเราไม่ค่อยได้มีความรู้สึกไหนที่ตื่นมาในบ้านแล้วก็มีแบบเออแบบ
มีบ้านมีคนครอบครัวดูแลอะไรเงี้ย
เออมีคนครอบครัวแล้วทำไม มันไม่ชินกับสิ่งเนี้ยนานๆมาทีก็อ่ะได้รับพลังตอนแรกจะไม่มาละพูดจริงออฟเป็นคนบังคับให้มาด้วยซ้ำซึ่งบ้านใครบ้านกูด้วย คืออีก
แต่กูแต่กูบังคับให้มึงมา
แต่ออฟเป็นคนบังคับให้มา
ผมบังคับให้มันกลับบ้านครับเพราะว่ามัน ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยอยากพักผ่อนอ่ะชอบออกไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ <laughs> อยากเก็บของที่บ้านของอีกมีเยอะ โอ้โหคือปีใหม่มา
โคตรเท่
ผม แต่น้ำปลาพริกที่ออฟใส่อะคือบ้านบ้านเนี่ยขึ้นชื่อว่าพริกขี้หนูสวนเผ็ดมากแต่ออฟแบบไม่ไม่ใส่พริกลงไปแม้แต่นิดเดียวแต่ในขณะที่ผมในคำหนึ่งอ่ะ
ดูพริก
ในคำหนึ่งอ่ะ
ทุกคนดูพริก โคตรจะเยอะ ขอโทษแทนนกด้วยนะครับ
เฮ้ยตัวใหญ่มาก
มีมีนกหลายตัวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดู มีสี่ตัวข้างนอกมีสี่ตัวข้างในบ้านมีสามตัว ในบ้านนกใหญ่กว่าห้องที่เรานอนอีก ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าเขารักนกอะไรขนาดนี้
ตระกูลชื่ออะไรวีหกอะไรใช
มีหกรัดไงอ๋อนกต้องมา
่
เนี่ยอันนี้คือเสียงปลาตุ่มคุยกับนก ใช่ปะคุยกับนกปะ
อืม ตกอันนี้อร่อยหนังกรอบๆอร่อยอันนี้อร่อยไม่อันนี้อันนี้เอาบ้องนี้
เนี่ยเหรอ
เราเมื่อวานอ่ะ
อย่าพูด
ผมก็กิน ผมมึนๆมากอ่ะก่อนจะละแล้วคือตอนกลางคืนจะมาชาร์จแบตมือถืออ่ะ หยิบอะไรมาชาร์จรู้ไหมทุกคน คุณพี่
หยิบกล้วยมาชาร์จเดี๋ยวผมแนบคลิปไปให้นะ เดี๋ยวผมขอไปจัดการคลิปก่อน
ไม่มันคือหยิบมอหิวก็จะหยิบกล้วยมากินมือถือก็ต้องชาร์จ ร่างกายตัวเองก็ต้องชาร์จ เออน้อยจะตื่นเนี่ย
ตื่นแล้วเขาบอกลง story แล้ว อากาศเป็นยังไงบ้างคะ ก็ถือว่าไม่แย่นะเมื่อคืนก็อากาศดีอะยี่สิบป่ะยี่สิบกว่า
โอเค เออแต่ว่าทุกคนไขข้อข้องใจเราหน่อยได้ไหมครับเมื่อคืนอ่ะเด็กออฟไปนั่งฟังแบบเหมือนอยู่ริมน้ำใช่ป่ะแล้วก็นั่งฟังดนตรีที่เขาเล่นสดกันอ่ะ
อืม
แล้วก็ร้อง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  แล้วก็มีเพลงหนึ่งอ่ะเขาร้องแบบ
เสียงสูงมาก
เป็นผู้ชายแล้วก็แบบเหมือนแบบก็พยายามจะร้องตามใช่ไหมเหมือน feel เหมือนเราเออแบบ festive vibe อะไรเงี้ยร้องเพลงอยู่ริมแม่น้ำร้องเพลงตามไปกับไปกับอีเวนท์ที่เปิดปรากฏร้องตามไม่ได้มันเสียงสูงมากคือแล้วแบบเหมือนผมก็พยายามคิดว่า ฉันก็เสียงสูงประมาณนึงแล้วนะแต่ฉันร้องตามอันนี้ไม่ได้อะ
ทำไมเขาสูงจังวะ
มันก็เสียงสูงจังแล้วก็เลยพูดว่าสูงยิ่งกับสงกรานต์
แล้วพอเปิดดู
ไม่แล้วหมายถึงว่าก็เลยไม่แน่แล้วเสียงพอฟังไปฟังมาเหมือนพี่สงกรานต์จริงๆ
อืม
ก็เลยอยากรู้ว่าพี่สงกรานต์มาเชียงใหม่หรือเปล่า
น่าจะมานะ
ใช่ปะใช่ใช่รถใช่ตรงนั้นด้วยปะ
ไม่รู้ว่าใช่ตรงนั้นไหมอ่ะ
ทุกคนลอง search ให้หน่อยได้ไหมครับว่าพี่สงกรานต์ร้องเพลงอะไรบ้างเพราะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันใช่เพลงที่ผมร้องตามหรือเปล่า
แล้วเมื่อคืนเพลงร้องตามจำได้อะ
ถ้าพูดถ้าพูดมาเดี๋ยวจะจำได้ อ๋ออยู่อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันอย่างเงี้ยแหละเออตามความคิดสติเราพี่สงกรานต์ร้องเพลงนี้หรือเปล่าครับอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันตามความคิดสติเราให้ทัน
เนาะ
ผมยังไม่แห้งเลยทุกคน
ตอนนี้เมคชัวร์แล้วว่าพี่สงกรานต์อยู่เชียงใหม่ ที่เดียวกับแบมแบมค่ะ
ไม่ดิยังเป่าผมไม่แห้งก็ต้องโหพี่ขี้หนูที่เผ็ดจริงว่ะ
เหรอ
เพิ่งมาออกฤทธิ์เมื่อกี้ ทุกคน ส่งวิกส่งอะไรมาให้เดี๋ยวป่ะผมมันนั่นมากเลย ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าของจริงนะหมายถึงฟิลเตอร์อะ <laughs> เดี๋ยวกู
เอลวิสเอาผมเอลวิสให้เต้หน่อยครับ
เอาใหม่แล้วหนุ่ม
ป้าตุ๋มครับสวัสดีชาวเน็ตหน่อยครับ
อะไรเหรอ ฮะ
สวัสดีชาวเน็ตครับ
สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย
ชาวเน็ต
ชาวเน็ตครับ ชาวเน็ต สามพันสามร้อย คนกำลังดูป้าตุ๋มอยู่ครับ
นี่เดี๋ยวเย็นนี้กันมากินข้าวด้วยไหม
เราจะชวนอยู่ครับเดี๋ยวเราชวน
ยังไม่ได้ชวนเลยครับได้เลยชวนมา
ชวนดิ
อ่า
ป้าทำกับข้าว
ได้ครับ
วันนี้ขอผ่านแล้วไม่เอาแล้วแกงเขียวหวานเนื้อ
วันนี้
ป้ากินแกงไก่มาสามวันนี่โอ้โหสุดทนละ
เอากล้วยมากินดีกว่า
ป้าอยากได้อะไรครับ
จะไปไหนอ่ะ
ได้ครับจะหมุนให้ครับ
โอเค เปลอะไรลูก
ปลาอร่อยครับ
อืม
ปลาอร่อยเลย
พี่จันยังไม่กลับหรอครับ
เนี่ยพี่พิซซ่ากำลังจะไปรับ วันนี้ทำไมฟอกงานจังเลยไม่รู้
อิ่มแล้วเหรอ ลองท้องเนาะ
เมื่อคืนกลับกันกี่ทุ่มเนี่ย
โอ้ยตีสองครึ่งเลยครับ
โอ้โห ไปทำอะไรกันอ่ะคาราโอเกะเหรอ
ใช่ครับคาราโอเกะยาว
โอเคก็ดูผูเอา
อะไรวะ พี่จันอยู่กับพี่จันเนี่ยนะ
ๆใช่ครับ
ไปดู
อยู่กับแก๊งพี่จันครับ แก๊งแก๊ง
แต่เขาเต็มที่กันมากเลยเนาะกัน
ใช่
เขาร้องเพลงอะไรกันเต็มที่มากเลย
อย่างนี้น่ารักดีพี่ตุ๋ม
ตอนหลังเราไม่ได้ดูเขาร้องก็เขาร้องเยอะกว่าเราเยอะเลยอะ
ลอง ใช่ครับ เขาร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ด้วยครับ
มอบไก่ เออ มอบไก่ถวายหัวเลยนะ
แล้วมันเพลงแบบหมอลำเพลงอะไรนั้นเลยแล้วเราก็ฟังเออ
ใช่ แล้วเขาร้องสัญญาณหน้าฝนอ่ะ
เออ ใครวะ
มีตั๊กแตนชลดาด้วยกูจำได้
ใช่ ตลกมาก เพื่อน เพื่อนเต้กินกล้วยครับทุกคน นี่โชว์ตูดเลย
เอาเนยไหมลูก เอาเนยเนยแข็งไหม
มีครับผมเมื่อคืนไปหากออฟนั่นแหละครับมันมันไม่ใช่อันสามเหลี่ยมใช่ไหม
นี่ นี่อยู่ข้างบนลูก ข้างบนขวามือ ชั้นบนสุดขวามือ
เมื่อคืนเปิดไม่เจอเพื่อน
มีไหม หรือพี่หมุนหมด เออ นั่นน่ะลากไว้ดิมีไหม มีไหมลูก
Happy New Year ครับทุกคนครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ไอ้นอกวัวนะพี่ผมกินได้กินแต่ว่า เขาส่งไปเขากินวัวแดง
ไม่มีเหรอ
แม่ชอบกินหมด
อืม
เอาส้มไหม เป็นสิ่งมงคลมากินหน่อยไหมเป็นสิ่งมงคล ปกอ่ะปอกส้มในปกติปอกเป็นไหม
เจาะเงี้ยเจาะเงี้ย
ต้องไงต่อ
แล้วก็ดึงออก
แต่มันมีวิธีปอกที่เร็วกว่านั้น
ไหน
นั่นก็คือ <laughs> เป็นคนป่าเลยอะ
น้ำก็พุ่งวะ
แล้วกันพักกับใครลูก
การอยู่ที่โรงแรมครับผม
นอนกับเพื่อนๆครับชื่อหลิงครับ
อืม
เขาบอกว่าปีนี้พวกเราจะสามสิบสี่กันแล้วนะครับ
โอ้ จริงเหรอ
จริงครับป้า
เออว่ะ เออ พี่จันทร์สามหกอ่ะ
โอ้พี่จันครับโอ้โห ตาบวมมากเขาบอกเพื่อนตาบวมมาก
อืมเงินไม่อยากเข้า
กินแซ่บไหมคะ หมายถึงเราสองคนน่ะเหรอครับ
แต่เมื่อวานกินอาหารอะไรไปบ้างนะเอาเป็นผัดผัก
เมื่อวานกินเยอะมาก
มาเชียงใหม่พี่ต้องกินอะไรปูอัด
ใช่กินปูอัด กินทำไม
ปูอัดที่ไหน
พี่จัน พี่จันสั่ง
ไปเมื่อวานไปสั่งในร้านอาหารครับ
ไปอาหารร้านอาหารตั้งแพงสั่งปูอัดมาพี่จัน
ซึ้งใจไหมครับ เมื่อวานสนุกไหมเพื่อน เขาถามมา
ลูก วันนี้มีแผนไปเที่ยวไหนไหม
วันนี้ว่าตอนแรกว่าจะไปไหว้พระครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ายังไปทันอยู่ไหม ยังทันอยู่ไหม น่าจะได้อยู่นะ
มีวัดไหนน่าไปบ้างครับที่เขาว่าที่เขาชอบไปครับไม่มีเลยคนเยอะใช่ไหมครับ
มีเยอะแต่ว่าป้าไม่รู้เพราะป้าไม่เคยเข้า
วัดที่ย่าชอบไปชื่ออะไรนะที่ที่ถ่ายหนังอ่ะ
วัดอุโมงค์
เอาอุโมงค์ผาเมือง
ไกลไหม
อืม
ไกลไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่หลังมอนี่เอง
อ๋อไม่ไกลครับ
แต่เป็น feel แบบสงบสงบหน่อยครับ
เออ
เงียบสงบ
แต่ตอนเนี้ยไม่สงบละ
อ่ะเพื่อน
ตั้งแต่ย่าเสียนี่ ป้าไป วัดน้อยมาก
นะครับแล้วปกติไปส่งย่าครับ
ใช่ไปกับย่า
อ่า เอาเรื่องตลอด
เสียงนกดัง
ป้าว่าไอ้ ลูกไอ้ตันอะ ผิวขาวอะ มันเป็นโรคขาดอาหาร
หอมใช่ไหมครับ
มันเป็นโรคขาดอาหาร
เหมือนเตตอนเด็กไหมครับ
เออแต่เด็กๆไม่ค่อยกินนะว่าตุ่ม
ไม่
ไม่ขนาดนี้หรอ
ไม่ขนาดนี้แต่กินยากแต่เตยังกิน
เอาแต่นี้ไม่ยอมกินเลยอ่ะใช่
ใช่คือเขาเขากินนมแม่
ครับ
ตั้งนมแม่ตอนนี้คือน้ำแล้วมันไม่มีประโยชน์เลย
อืม
อืม
มันไม่มีมาตั้งแต่หกเดือนอะ
อืม
อืม
แต่ตอนนี้กินตอนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ปะ
สองปี
ใคร
ตอนนี้ทิวทิวเขาเท่าไหร่ครับ
เที่ยวเขาสองปีกว่าแล้ว
อ๋อสองปีแล้ว
มันจะไม่ขาดอาหารได้ไง
ยังยังดูดจากเต้าอยู่เลยอะครับ
ใช่
โห
ใช่ ที่ทยาเขาลุกขึ้นมาจากหลุมได้เขา
อิจฉา
มาทำกับข้าวให้หลาน ไม่เคยนึกเคยฝันเลยว่าจะมีหลานเป็นโรคขาดอาหารเนี่ย
ตัวเล็กด้วยอะ
อืม
มีคนถามว่าพี่ออฟมากินข้าวที่สวนนกเหรอครับ
<laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูนกทุกคน
ไม่ใช่สวนนก
มานี่
บ้านคุณ
ตามผมมาอันนี้คือบ้านไอเต้ครับ ห้องนกใหญ่กว่าห้องนอนพวกเราอีกครับทุกคน ไปดูครับ เอ้า
ใช่ มันดูแลให้กันจนกระทั่งเหมือนจะเป็นแม่ละ
นี่ครับ นี่คือเพื่ออันนี้พันธุ์อะไรนะ
African Grey ปะ
African Grey
ใช่ปะหนุ่ม
ใช่
แล้วก็ตัวนี้ครับ
แล้วสีขาวอะไรครับ
สีขาวกระตั้ว
นกกระตั้ว
นกกระตั้วครับ อันนี้ก็คือเหมือนกัน
ไม่รู้ว่านกในเรื่องปลาบูทองปลาบูทองคือนกอะไร ที่มันตอนหลัง เอื้อยอ้ายมันไปเกิดเป็นนก
นกเอี้ยง
นกแขกเต้าบ้านนั้นอ่ะ
เหรอ
เออตัวเล็กๆกว่านี้
แล้วก็มีตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวนี้พันธุ์เดียวกันป่ะครับป้าตุ๋ม ตัวใหญ่
สีพีช กระตั้วเหมือนกันลูกแต่ว่ามันคนละสปีชีส์
อ๋อ นี่ ไอตัวนี้แสบสุดครับทุกคน
ไอ้สีพีชน่ะเป็นสัตว์สงวน
เอาไม่ใช่สงวนเหรอ
ใช่เพราะมันหายาก ต้องแจ้งต้องขออนุญาต
นี่ครับรวมตัวครับนกก็รวมตัวมา
แต่กระตั้ว มีเต็มเลยออสเตรเลียนี่เต็มไปหมดเลยมันเหมือนกับ
อะไร
แต่ตัวสีเทาสีเทาอะดุนะ
มันญาติเรา
African Grey ดุ
ใช่ มัน มันเป็นสัตว์แบบ ยอมเจ้าของคนอื่นไม่ยอม
มุมเมื่อกี้น่าจะไม่ดี
เดี๋ยวจะไปไหนลูกไปวัดเหรอ
อืมยังไม่มี plan ครับผสม
แต่ในเมืองรถหลวมแล้วนะ
รถไม่ค่อยนั่ง
รถน้อยอ่ะ
เดินเดินเป็นขบวนกับบอ
อืม
เดินเป็นขบวนบ้างนะ
ไป ไปเลยปะ
อืมเดี๋ยวเก็บจานก่อน
โอเคครับทุกคนไปก่อนเดี๋ยว
ไปเลยลูก